ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Mitsubishi นะครับ Xpander Cross ครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง ซึ่งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้มีการพัฒนานำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange อันดับแรกแล้วนะครับเรามาดูครับหลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมานะครับเราจะเห็นตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ทีนี้เราจะมาดูโครงสร้างของเจ้าตัวประตูนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่าหลังจากที่เราทำการถอดแผงประตูปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องต่างๆพวกนี้นะครับนะพวกนี้นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดการรั่วไหลหรือเรียกว่าค่า leak เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปในระบบเพื่อลดค่า leak นะครับลดค่าพวก vibration นะครับวันนี้ผมมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการทดสอบนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เรามาทำการทดสอบนะครับค่าพวก vibration ดูนะครับ มันจะมีการสั่นกระพือพวกนี้นะครับ พวกการสั่นกระพือพวกนี้นะครับมันก็จะสร้างความถี่หนึ่งเป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแบน eject ออกไปนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปแล้วก็ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp นะครับกับตัว body รถให้มีการยึดเกาะกันได้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่จะสังเกตเห็นไหมครับว่าในการออกแบบติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับถอดลำโพงตัวนี้มาแล้วก็ติดตั้งเข้าไปก็ติดตั้งในแนวดิ่งเหมือนเดิมเรามาดูนะครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บนะครับองศามันเปลี่ยนครับมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ก็คือการตกกระทบแล้วก็จะมีการสะท้อนออกมานะครับถ้าความถี่มันเสริมกันมันก็จะได้มิติเสียงที่ดีนะครับแต่ถ้าเบื่อมันความถี่นะครับมันเกิดการหักล้างปุ๊บเนี่ยเราก็ทำให้มิติเสียงและมิตินะครับแย่ลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound และชุดครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่พร้อมกับทำการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงในรถ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Mitsubishi นะครับ Xpander นะครับตัว Cross นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับมาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับดูความยืดหยุ่น พร้อมกับนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบการซับเสียงดูนะครับ ให้เราสังเกตนะครับเห็นนะ เห็นไหมครับดูความนิ่ง เก็บรายละเอียดได้ชัดเจน ไม่มีน้อยไม่มีค่าพวก white separation การฟังได้มิติที่ชัดเจน นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ดูมองด้านข้าง เห็นไหมครับเห็นการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเรามาทำการวัดองศากันสักนิดนึงนะครับเห็นไหม นะครับนี่คือองศานะครับที่เราได้ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ให้เหมาะ สมกับรถ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับและนอกจากนั้นดูนะครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการยกระดับเวทีเสียงในรถ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนที่2นะครับประตูที่2ก็เช่นกัน นะครับเรามาดูฮะ ดูเทคนิคในการติดตั้ง ดูงาน damp ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน นะครับดูการสร้างอยู่ตัว spacer และเรามาดูการซับเสียง นะครับ ดูครับ เป็นไงครับ นะครับลองซูมใกล้ๆดูนะครับ นิ่งเก็บรายละเอียดได้ชัดเจน เห็นไหมครับ ครับแค่นี้เราก็เห็นคุณภาพและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เห็นขั้นตอนและเทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง พร้อมกับเทคนิคในการปรับองศานะครับจะสังเกตนะครับว่าทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้มีการพัฒนานะครับนำเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด และนอกจากนั้นครับวันนี้นะครับเจ้าตัว Mitsubishi Xpander นะครับ Cross นะครับเราได้เลือกตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว Sub Box ครับเลือกตำแหน่งที่มีความเหมาะสมนะครับอยู่ที่ทางด้านท้ายนะครับด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ได้เห็นนะครับและนอกจากนั้นนะครับ ใน system นะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front เข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่พร้อมกับทำการ cut off การทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับ ชุดหลังแล้วก็เจ้าตัว sub box นะครับให้ทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วทีเสียงกันดูนะครับ
Will you and your friend come around? You and your friend gonna get on down. You and your friend come around. Oh, you and your friend gonna let me down. Yeah, if you talk to one another, I'm a hungry man.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ มีความไพเราะนะครับ เพลิดเพลินกับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์ นะครับในการ setup ปรับจูนในรถ Mitsubishi Xpander Cross นี้นะครับ เราได้ทำการปรับจูนนะครับ เป็นระบบ เบสล่องหน คือได้ยินเสียงเบสแต่ไม่สามารถที่จะระบุตำแหน่งของเจ้าตัว SubWoofer ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการปรับจูนเป็นระบบเบสล่องหน ไม่ว่าเพื่อนสมาชิกตั้งนั่งตำแหน่งตรงไหน จะได้มิติเสียงเป็นมิติเดียวกันนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถ Mitsubishi Xpander Cross กันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ